อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผม นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมา กรีดยางนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ก็หลังจากฝนตกนะครับ ฝนตก โปรยๆนะครับ ฝนตก ไม่เยอะนะครับ ก็ทำให้ หน้ายางเปียกชื้นนะครับ ก็วันนี้จะลองนะครับ กรีดให้ดูนะครับ ว่าจะกรีดได้หรือเปล่านะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอบังบี2นะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ให้การ ติดตาม รับชมนะครับคลิป ของผมนะครับ ผมก็มีความ ดีใจนะครับในการ ที่ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ดูหน้ายางไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ กรีดให้ดูนะครับ ว่าเราควรที่จะ แก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับ ในการกรีดยางที่หน้ามันเปียกมันชื้นนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่ถามนะครับ ก็ดูในคลิปเห็นผมกรีด ยางตอนกลางวันนะครับ ถามผมกรีดยางช่วงไหนนะครับ เวลาไหนนะครับ ก็กรีดตอนกลางคืนนะครับ บางวันก็ กรีด ตอนเช้านะครับ ถ้าวันไหนที่ ฝนตกเนื้อยางมันเปียกเหมือนอย่างวันนี้นะครับ ก็มากรีดตอนเช้า บางวันก็เหลือนิดนึงก็ถ่ายคลิปนะครับให้ FC นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถ้าเรา ถ่ายแล้วเรา แนะนำนะครับ ในการกรีด ยางในตอนกลางคืนนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับไม่ชัด นะครับ ยางที่เรากรีดตอนกลางคืนเราต้องนะครับ ดึงขี้ยางแล้วก็ชักเส้นไว้นะครับ ถ้า เป็นยางที่มันเปียกมันชื้นอยู่นะครับ เรากรีด ไม่ต้องกรีดลึกนะครับกรีด ให้รอยมันใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ให้ น้ำยางมันไหลคล่องนะครับ มันจะไม่ บ่าออกทางข้างนะครับ วันนี้ก็ดีนะครับไม่มียุงนะครับ เนี่ยน้ำยางมัน ออกดีนะครับมันจะ พอดึงขี้เส้นออกนะครับ น้ำยางก็ไหลออกมาเลยนะครับ ก็ลองกรีดดูนะครับ ดูการไหลของน้ำยางนะครับ ยางจะเริ่มออกดีนะครับใน น้ำยางนะครับ ในช่วงนี้ ไม่ต้องกลัว หน้าเน่านะครับเชื้อรานะครับถ้าเกิด หน้าเน่านะครับเราก็เอาดินแดงมาทานะครับ เพื่อรักษาหน้ายางนะครับ แล้วเชื้อราไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่า สวนผมไม่ได้ใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ยาฆ่ายา สารกำจัดวัชพืชนะครับ สารกำจัดวัชพืชนะครับตอนนี้ที่ ยาง มีหน้าตายนึ่งเยอะนะครับเพราะโดน สาร ฆ่าหญ้านะครับ เพราะความสะดวกความสบายของเรานะครับ ที่เราต้องการนะครับนั่นคือผลตอบแทนที่เราได้รับ กับความสะดวกสบาย เราไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าไม่ต้องใช้มีดพร้า ตัดหญ้าทางป่านะครับ ก็ ไปดูต้นต่อไปนะครับ ก็เสียเวลากับต้นนี้มาตั้ง6 นาทีแล้วนะครับ นั่งอธิบายให้ เข้าใจนะครับ มันจะ กรีดช้านะครับ ยางที่ มันเปียกมันชื้นอย่างนี้นะครับ เราต้องดึงขี้เส้นออก ถ้า เส้นที่เรา ชักนะครับมันมีความลึกอยู่เราก็ไม่ต้องไปกรีดนะครับ แต่ทำตื้นนะครับเราก็ควรที่จะกรีด โอเคยางตั้งไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ตอนเก็บเราก็จะเก็บ ไปพร้อมกับน้ำยางนะครับ น่าจะ เปียกนะครับ ไม่ถึงกับว่าเปียก จนน้ำไหลที่หน้ายางนะครับ หน้าชื้น กรีด ร่องมันจะ เล็กนะครับ พอมีดร่อง65องศานะครับ ร่องมันจะไม่เปิดออกแล้วก็น้ำยางจะไม่ค่อยบ่าออกทางข้างนะครับ ถ้ากรีดยางที่ เปียกชื้นนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ เดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ก็ต้องชัก เส้นที่หน้ายางนะครับ ชักขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ กรีด ง่ายนะครับมีดร่อง65องศานะครับ มือผมอาจจะไม่นิ่งสักหน่อยนะครับ เพราะมัน <coughs> เกะกะนะครับ มันต้องถือ กล้องด้วยแล้วก็มีดกรีดยางด้วยนะครับ มันจะ แกว่งๆนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย วันนี้ ก็มารับชมกันตอนกลางคืนนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ถามตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ก็กรีดตอนกลางคืนนะครับ จะกรีด ตอนกลางวันนะครับ มันกรีดไม่หมด ยางมันเยอะนะครับ 1,000 กว่าต้นนะครับ วันหนึ่งก็ถ้า กรีดหมดก็ได้1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้ากรีดไม่หมดก็ได้ไม่ถึงนะครับ จะไหลบ่าออกข้างๆ หน้าต่ำจะเปียก ชื้นเยอะหน่อยนะครับ เยอะกว่า หน้าที่มันสูงนะครับ บางต้น หน้ามันรับน้ำอยู่นะครับ ที่หน้าสูงหน้าก็จะเปียกชื้นนะครับ น้ำยางก็ ไหลดีอยู่ แต่ว่านี่ครับ มันจะไหล บ่าออกข้างๆนะครับ ถ้าเราไม่ ชักเส้นนะครับ เดี๋ยวชักเส้นนิดนึงนะครับ คืออุปสรรคนะครับของคนกรีดยางในช่วงที่ ยางมันเปียกนะครับ ยางมันเปียกมันชื้นนะครับ เราต้อง ชักเส้นใหม่นะครับ น้ำยางที่มันบ่าออกก็เช็ดนิดนึงนะครับ ถ้ามันมี <coughs> ถ้าเราไม่เช็ดออกนะครับ น้ำยางที่ไหลมาใหม่มันจะ ไหลนะครับไหลออกทางข้างนะครับ ก็เช็ดนิดนึงนะครับ คลิปนี้นะครับ เสียง ก็ น่าจะชัดนะครับ เพราะว่าผมได้ ใส่ไมค์นะครับวันนี้ ก็2คลิปนะครับ2คลิปแล้วนะครับที่ผมใส่ไมค์นะครับ นี่เป็นคลิปที่3นะครับที่ใส่ไมค์ มันจะดู ยากนะครับ ไม่ชัด แต่ผมถึงต้องถ่ายตอนกลางวันนะครับ ในการที่จะ สอนนะครับแนะนำให้ ทุกท่านนะครับได้ดู ในตอนกลางวันนะครับ การกรีดยางมันก็ต้องกรีดกันตอนกลางคืนอยู่แล้วนะครับกลางวัน กรีดยางจะไม่ค่อยออกนะครับเพราะแดดมันร้อน น้ำยางจะหยุดไหลเร็วนะครับ แล้วก็แต่ง ที่ เส้นนี้ชักเส้นนิดนึงนะครับ มันจะช้ากว่า ตอนที่เรากรีดฝนไม่ตก นาไม่ชื้นนะครับ ฝนตกหน้าชื้นๆมันก็จะกรีดช้านะครับมันต้อง ดูให้ดีนะครับก่อนที่เราจะ เดินไปกรีดต้นถัดไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น่าจะแห้งนะครับถ้าหน้าแห้ง ก็ไม่ต้องไป ดูอะไรมันมากนะครับ น้ำยางมันจะไหลตรงไปเลยนะครับ น้ำยาง ออกดีนะครับแต่ราคาลงนะครับ ตอนนี้บ่าออกข้างๆหมด วันก่อนนะครับ ท่อยางมันหลุดนะครับลิ้นยางหลุด เวลาตอกอย่าตอกให้ลึกถึงเนื้อไม้นะครับ ตอกลิ้นยางหรือว่าตอกท่อยางนะครับ มันจะเกิดปุ่มเกิดตาขึ้นมานะครับ ตอกแค่พออยู่นะครับ น้ำยางไหลดูนะครับ อันนี้ยังไม่ถือว่าเปียกเยอะนะครับ ก็มีแค่ความชื้นนะครับ ก็ฝนตก ไม่หนักนะครับ ฝนตกไม่หนัก ฝนตกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำยางจะ ไหลดีนะครับ หน้าต่ำนะครับหน้าต่ำ เกือบถึงพื้นแล้วนะครับ ตอนที่กรีดยางพารา ตอน พาราพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็จะกรีดถึงพื้นนะครับ จะ ไม่ หน้าต่ำนะครับจะกรีดถึงพื้นเลยนะครับเพราะว่า ยางพารา ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับมันจะ ออกในช่วงที่ หน้ามันต่ำนะครับถึงพื้น นี่เปลือกบางๆเท่ากับท่อ PVC นะครับ ก็ จะ มีแผลนะครับบาดเยอะ ต้นนี้ ไฟไหม้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายนะครับ แล้ว เนื้อเยื่อ เปลือกนะครับที่ ออกมาใหม่มันบางนะครับก็ทำให้กรีด แล้วมันบาดง่ายนะครับมันถึงเนื้อไม้ง่าย เพราะเนื้อเยื่อเจริญมันจะมีความบางเยอะนะครับ เหล็กที่ สายรัดนะครับ เป็นสายรัด สปริงนะครับ มีดถ้ามันคมนะครับ เราจะกรีดยังไงก็ได้นะครับ ดูน้ำยางไหลนะครับ ออกดี ก็มาดูต้นนี้นะครับ ผมก็ขอลาคลิปนี้นะครับ ไปเพียงต้นนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ